กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับพ่อใหญ่หญิงครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อหญิงนี่เพิ่นฝันเห็นผีลูกชายครับ มาอ้อมเฮือนอยู่ครับมากับหมู่อ้อมเฮือนเต็มหมดเลยครับท่านผู้ชมเนาะมาขอกินข้าวน้อยหรือข้าวสากข้าวสากเป็นบ่พ่อหญิง
มันก็สาบ
โอ้มาขอกินข้าวสากครับ
อืมสิฮอดแล้วล่ะ
มาขอกินข้าวสากนำพ่อใหญ่หญิงครับ แล้วก็ฮ้องบอกเลขพ่อหญิงครับเป็นเลขสองตัวครับ โอ้ไก่นี่คันดีเนาะเสียงดีเนาะพ่อหญิงเนาะ
ไก่มันหลาย
<laughs> ไก่หลายเนาะ
ไก่เถิก
อื มครับผมมาฮ้องบอกเลขพ่อใหญ่หญิงนี่สองตัวเด็ดๆครับ มาคืนวันพระวาสันครับท่านผู้ชม ไปรับชมกับพ่อใหญ่หญิงครับว่าลูกชายมาฮ้องบอก เป็นเลขเด็ดๆตัวใดครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับครับผมเนาะโอ้เว้าสู่
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ฟังนะคุณพ่อเป็นจังไดเรื่องราวคือเป็นตาสยองขนหัวลุกคักแท้
โอ้ยฝันกับฝันเห็นผีมาอ้อมเฮือนอ้อมซ่าน ลูก ลูกล่ะเพิ่นพาหมู่มาอ้อมเฮือนอยู่นะ
โอ้ยมาอ้อมเฮือนเลย
อืม มาอ้อมเฮือนเด้อมันใกล้สิฮอด บุญข้าวสากอะนะ
ครับครับครับ
มันก็สิมาเอาของเส้นของบายนี่ละของไปวัดไปว่านี่ล่ะเฮ็ดเคยเฮ็ดซุปีนะบุญข้าวสาก
ครับครับโอ
เฮ็ดน้ำผีน้ำสางนี่ล่ะ
้ ครับ
เฮ็ด ให้ผีให้สางกินนี่นะ
อืมครับ
บุญข้าวสาก
ครับครับ อืมบุญข้าวสากเนาะ
อืมบุญข้าวสากก็บุญข้าวสาก
มาอ้อมเฮือนไว้เลยที่บ่คุณพ่อ
อ้อมเฮือนอยู่
มาอั่นโอ้ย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 เสี่ยวมาหาล่ะครับท่านผู้ชมเสี่ยวมาหา อันสวัสดีครับพ่องัวสวัสดีครับ ครับผมอานั่งเชิญนั่งเชิญนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวอันมาล่ะครับพ่องัวเสี่ยวเพิ่นมาเล่นนำกัน <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวถามอันคุณพ่อหยังก่อน อัน ว่าจังไดก็ คุณพ่อมาหลายแท้บ่
มาหลายมาอ้อมเฮือนอ้อมหยังอยู่เพิ่นใกล้สิฮอดบุญข้าวสากอะนะเพิ่นก็เลยชวนกันมาเอาติ
ผี
มาเอาของเส้นของท่านนี่ล่ะเอาไปวัดไปว่ามัน
อืม ครับ ครับ
อืมช่วงนี้ใกล้สิฮอดบุญข้าวสากนะเพิ่นก็มานะ
ครับ
อืม
โอ
คันฮ้อดมื้อฮอดเวียนเพิ่นก็พุ่นล่ะเพิ่นสิไปเอาอยู่วัดพุ่น
ครับ
บุญข้าวสากนะ
อืมครับครับครับ
อืม
เพิ่นมาบอกเลขอยู่บ่พ่อหยัง
เพิ่นก็มา อันนี้แล้วมาบอกเกินแล้วนี่
บอกตัวไหนคุณพ่อบอก เอฟ ซี เนี่ย มาถ้าเพิ่นมักนำ
เลขเพิ่นก็ว่าเก้าสามมาแล้ว
เก้าสาม
อ่า
เว้าขึ้นมาเลยบ่
บอกกันว่า
โอ้เก้าสามสามตัวล่ะคุณพ่อ
สามตัวบ่มี
บ่มี
บ่
อืมได้มาดึงขาดึงหยังอยู่บ่
บ่ดึงนะสูนี้บ่ดึงมาอ้อมเฮือนซื่อ
มาอ้อมเฮือนได้ถามกันบ่
ก็บ่ได้ถามเลย
เนี่ยคือบอกเลขได้ซั่นน่ะเพิ่นบอกเลยบ่
เพิ่นก็ เลขเก้าสามเด้อเพิ่นเพิ่นฮ้องจังซี่
อืม
เพิ่นฮ้องฮ้องฮ้องเสียงดังนะเพิ่นว่า
โอ้
ดังในหูนะ
โอ้ครับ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  ดังในหูเนาะ
แม่น
อื
อืม
ครับผม อันบาดนี้จั่งใดต่อคุณพ่อ
มันก็นอนหลับไปอีกอะฝันไปทั่วทิศทั่วแดนมันฝันว่าไปหน้าไปหยังอะนะ
ครับ
<coughs> ไปหน้าล่ะไปหาไปใส่เบ็ดบัดนี้
ครับ
ใส่เบ็ดบัดไปถือกบบัดนี้
ครับ
ได้อันนั้นได้กบสามตัวบัดนี้เอ้า
ได้กบสามตัว
<laughs> ใส่เบ็ดใส่เบ็ดได้กบสามตัวห่วยว่ามันเลขมันมาตัวนี้บ่มาตัวอันนั้นผีมาบอกนี่ตัวลูกมาบอกนี่ตัวนี้ว่า
ครับ โอ
มัน้เข้าเป้ากันเลยตัวนี้ว่า
มันเข้าเป้ากันเนาะ
<laughs>
กบก็เก้ากบสามตัวก็สามอยู่แล้วเนาะ
สามเยอะแล้ว
โอ้ใส่เบ็ดกบได้กบสามตัวเข้าเป้ากับผีลูกชายมาบอกเลยเนาะพ่อหยังเนาะอืม
<laughs> มันเข้ากันเลยนะ
ครับผีอ้ายมาหาบ่ล่ะบาดนี้
บ่บ่บ่มาอาจสิมานำกันก็บ่ฮู้บ่เห็นนะ
โอ้ อื ม
ในความฝันเนาะ
ครับ
เออมันสิมาเอาบุญข้าวสากข้าวหยังนำกันละ
อืมแนวผีหลายตัวเนาะ
เออผีหลายโตมาเต็มหมดอ้อมเฮือนอ้อมหยังนะ
ครับ
มาหลายโตแฮงนะ
บ้านเลขที่เท่าใดบาดนี้บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดคือเก่า
ห้าเจ็ดคือเก่าหั่นล่ะบ้านเลขที่มันบ่เปลี่ยนแปลงดอก
ครับผม ห้าสิบเจ็ดหมู่หนึ่งเนาะ
หมู่หนึ่ง
ครับผมครับผม โอ้ยขอบคุณคุณพ่อยังได้หลายเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ เอฟ ซี กับบ่าวแอมเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งแก้มือครับแก้มือแก้มืองวดนี้เป็นจังไดคุณพ่อมั่นใจจังไดบ่
ก็ห้าสิบห้าสิบอยู่
ห้าสิบ ห้าสิบอยู่เนาะโอ้ครับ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 ขอบคุณคุณพ่อยังได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับ
แต่ว่าเลขตัวเก่า
หึตัวเก่าตัวไหนก่อนตัวเก่าเออเออเออฝันว่าเห็นครูบาเลยเนาะ
ตัวเก่ามัน เออตัวนั้นฝันเห็นคุบไปงมหอยกับครูบา
ครับ
<laughs>
ไปงมหมอกหอยกับครูบา
อ่า
ตัวไหนคุณพ่อ
มันก็หนึ่งห้าหกนี่ละ
หนึ่งห้าหกเนาะ
แม่น
ครับผมครับผมหนึ่งห้าหกไปงมหอยกับครูบาแล้วก็เบิ่งหมอลำสิ่งแน่เนาะ
<laughs> เมืองหมอลำเสียงในพังหนองนะพังห้วย
โอ้ ฟังหวยเลยโอ้ครับเข้าท่าแห้งไปงมหอยกับพระนี่ครับผมเด็กหอยเต็มคุเนาะ
<laughs> เต็มคู่แล้วมาเลยนะ
อืมอายุครูบาก็สี่สิบห้าสี่สิบหกบ่
สี่ห้าสี่สิบหกยัง
อืมครับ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 ฝันฝันคืนไหนก็คุณพ่อ
วันขึ้นวันพระ
ครับ ครับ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 โอ้ก็ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อเนี่ยยังได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ เอฟ ซี กับบ่าวแอมมาตรงครับครับขอบพระคุณครับพ่อหยังขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงสิจดตัวเลขของพ่อหยังไว้แคปหน้าจอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อใหญ่หยึงเนาะครับท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไป ใส่เบ็ดได้กบสามตัวแล้วก็ผีลูกชายมาฮ้องบอกอีกครับ ผียืนอ้อมบ้านอยู่ว่าซั่นมาขอส่วนบุญเนาะครับท่านผู้ชม เก้าสามครับท่านผู้ชมเก้าสามเนาะครับเนาะไปใส่เบ็ดก็ได้กบสามตัว กบกับเก้าสามตัวกับสามอยู่แล้วก็แปลเป็นเก้าสามก็ตรงกันอีกเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับเก้าสามเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้เนาะวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกนี่ ฝันเห็นพระครับ ฝันเห็นพระไปหางุมบักหอย ไปหาหอยแล้วก็ได้เบิ่งหมอลำซิ่งครับท่านผู้ชมแปลเป็นเลขสามตัวให้ก็คือหนึ่งห้าหกครับอายุครูบาที่ หูจักกันก็สี่สิบห้า สี่สิบหกปี สี่สิบห้า สี่สิบหกปีครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับพ่อหญิงลองเบิ่งเนาะครับเนาะกับบ่หลายโตครับบ่หลายชุดครับ บ่หลายหางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้บัดหามีโชคใหญ่กับพ่อหญิงก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปเบิ่งกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ